สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมโต๊ดอัครรัตน์ครับ โต๊ดมีข่าวบันเทิงรออยู่ไปรับชมกันครับ
เริ่มต้นความบันเทิงกับบทบาทใหม่ของพระเอกหลุยส์เฮส กับการเป็น เอ็ม ซี Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสดค่ะ หลุยบอกว่าถึงแม้จะเคยทำหน้าที่พิธีกรบนเวทีใหญ่อย่าง Asian Television Awards มาแล้ว ความตื่นเต้นก็ยังมีอยู่นะคะ โดยเฉพาะช่วงก่อนเข้ารายการใจเต้นตุบๆเลยค่ะ แต่ผ่านไปสักพักก็เริ่มผ่อนคลายทำหน้าที่พิธีกรร่วมกับนิวหนวดธนิตได้เป็นอย่างดี งานนี้หลุยยังฝากคำแนะนำและให้กำลังใจไปถึงเพื่อนรักแชปวรากร ที่เตรียมตัวมาเป็น เอ็ม ซี Special ในวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
ครั้งแรกเลยครับโหก็ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยครับ คืออย่างที่บอกไปครับเราเห็นเพื่อนๆเราแต่ละคนมาออก ก็ทยอยมาออกกันเราก็แบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงตาเรานะ นี่แหละครับ ก็วันนี้เลยก็ทำการบ้านมาอย่างหนัก ครับคือโอ้โหมี factor หลายอย่างมากเลยครับที่เข้ามาตอนที่เป็นพิธีกรอยู่ ก็คือเราจะมีไมค์เอ่อมีหูฟังตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือจะคอยรับอัปเดตต่างๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มตรงนู้นนี้นั้นนะ แล้วก็มีตัดออกด้วย ตัดออกแล้วก็เพิ่มอย่างอื่นเข้ามา คือตอนแรกเราก็นั่งดูสคริปต์กันไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มรายการแล้วครับก็แบบโอเคดีครับก็เป็นการเหมือนฝึก ทักษะการแก้ปัญหาแบบ หน้าหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกมากครับแล้วก็ดีใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่าเดือนนี้ก็จะมีมากันอีก มีเพื่อนเรามาด้วย แชปวรากร ผมว่าเขาได้อยู่แล้วแหละเขาได้อยู่แล้วเขาคือข่าวตรงนี้ก็จะไม่ใช่ข่าวซีเรียสไม่ใช่อะไรเป็นข่าวแบบบันเทิงนะครับแล้วเขาก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้วแชปวรากรผมจะคอยดูเลยจะแบบนั่งเกาะหน้าจอดีไม่ดีแล้วผมว่างเดี๋ยวผมมานั่งดูที่สตูดิโอเลย <laughs> ให้กำลังใจ เอาป้ายไฟมาถือ
รอให้กำลังใจ เอ็ม ซี Special ได้ทุกคนในเที่ยงบันเทิงสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
มาที่สาวแซ่บพลอยลันดภากันบ้างค่ะ ล่าสุดต้อง boost energy ด่วนๆ เพราะเพิ่งหายป่วยจากอาการตากุ้งยิง งานนี้สาวพลอยยังต้องดูแลดวงตาเป็นพิเศษ อาการเริ่มแรกรู้สึกเจ็บตาเลยรีบไปหาคุณหมอเพื่อรักษา ส่วนถ้าถามถึงสาเหตุการป่วยว่าป่วยครั้งนี้เป็นเพราะอะไรไปฟังสาวพลอยตอบในสไตล์สาวอารมณ์ดีกันค่ะ
น่าจะแบบว่าดูมวยวันบ่อยอะค่ะ ใช่ แบบว่าเห็นกล้ามนักมวยบ่อย ตาก็เลยกุ้งยิง มีคนมาแซวจริงๆนะ ว่าแบบแอบดูกล้ามนักมวยอะสิอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาเมนแซว
ซึ่งไม่เคยดู
ดู ดู จริงก็จริงของเขาเออไม่ใช่จริง ๆ คือก็ไปหามาก็ไปหาคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนต่อมไขมันอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ แต่ว่าไม่เป็นหนองไม่เป็นอะไรนี่ก็ใกล้จะหายแล้ว ต้องหาคนดูแล ฮะ มีหลายคนนะดิ <laughs> พูดเล่นค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงหรือว่าคอมเมนต์มาว่าแนะนำให้ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวก็ใกล้จะหายแล้วค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ กลับมาช่วงนี้โต๊ดมีเบื้องหลังละครในรอยทรายมาฝากไปรับชมกันครับ
มาที่ในรอยทรายคืนนี้ค่ะ เข้าสู่ อี พี เจ็ด แล้ว มาส่งใจช่วยตะวันผู้ความจำเสื่อม ถูกส่งมาอยู่เกาะมุกให้นางเอกและจ่าแดนช่วยกันดูแลลำพังตอนนี้จำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ยังเจอแก๊งนักเลงที่เคยเขม่นที่ว่าลักพาตัวกะมาทำร้าย เรียกว่าเข็นมาทั้งๆที่นั่งวีลแชร์เลย ซึ่งฉากนี้ไม้บอกว่าให้บู๊ยังง่ายกว่า เพราะต้องกลายมาเป็นผู้ป่วยไม่มีแรงสู้ แค่จะลุกขึ้นยืนจากวีลแชร์ก็ยังลำบาก ซึ่งตอนถ่ายทำไม้บอกว่าเกรงมาก ต้องลุกช้าๆแล้วล้มลงกับพื้น อยากจะยืดเส้นยืดสายขึ้นมาทันทีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ มันยืนได้
สี่สามสอง
คุณเขาสบายสบาย
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอซ้อมทีนะคะ
เขาสบายเนาะคนเนี้ย
พอถ่ายฉากนี้เสร็จก็เลยชวนนางเอกทิสาและบอสนวไพบูลย์มาเต้นทำคอนเทนต์สักหน่อยให้หายเครียด แต่สรุปมีคนเครียดกว่าไปดูค่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาจุ้มจิ้มตรงนี้
ใครทำคะฝีมือใคร
คุณพัทรเดชค่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ฝีมือใคร
คุณภัทรเดชค่ะ จิ้มน้ำจุ้มจุ้มน้ำจิ้มจริงจังมากค่ะ
และแฟนละครทีมวิมาลาส่งกำลังใจให้ทิสาวริธิสารัวๆเลยค่ะ เพราะตอนนี้ได้ว่าที่เจ้าบ่าวแสนเย็นชากลับไปดูแลที่รีสอร์ทแล้ว งานดราม่าชุดใหญ่ก็โดนใส่มาเลยแบบจัดเต็ม โมเมนต์นี้แหละค่ะที่สาบอกอยากได้กำลังใจจากแฟนละครมากที่สุด เพราะเป็นมุมอ่อนแอของตัวละครวิมาลาที่แฟนๆไม่ค่อยได้เห็น จะเข้มแข็งแค่ไหนเจอผู้ชายทำแบบนี้ใส่ก็ต้องมีนอยบ้าง คืนนี้รอดูกันต่อได้เลยค่ะ
เจ็บปวด เจ็บปวด หลังจากที่ผู้ชายทำภารกิจเสร็จสิ้น ผู้ชายก็กลับมาหาเราที่เกาะแล้ว แต่ว่ากลับมาแล้วไม่เหมือนเดิม คือปกติอะที่ว่าเขาก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว อันนี้แบบ อ้องเบอร์ใส่ คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องใส่ แล้วก็แบบทำร้ายจิตใจเราด้วยอะไรอย่างงี้ สงสารหน่อยเถอะค่ะ สงสารหน่อยเถอะค่ะ รอผู้ชายก็รอมาตั้งนานแล้ว จะแต่งงานกันก็แหมก็ดันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ของเราอ่ะจะยาก ของคุณไหมอะง่ายมาก เพราะว่า รออย่างเดียว ถ้าง่วงคนดูก็ไม่รู้นะคะว่าไม่ง่วง ไม่ต้องพูดอะไรนั่งลอยมองอะไรอย่างนี้อย่างเดียวแต่ของเราก็ร้องไห้ไปดราม่าไปอะไรอย่างนี้เราก็ทำสมาธิดีๆเพราะว่าเราก็แอบหมั่นไส้พระเอกว่านั่งชิลมาก <laughs> คนดูก็จะได้รู้สึกว่าแบบสงสารแล้วก็เห็นใจวิมาลาตอนนี้แหละน่าจะเป็นดราม่าแบบ สุดๆในชีวิตของวิมาลาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็คือด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนแบบ เป็นสาวสตรองอยู่แล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะแบบโอเคขึ้น ต้องรอลุ้นค่ะเราเป็นกำลังใจให้วิมาลา
ส่วนหนุ่มทศรวิชาสาย support ตัวพ่อ ตอนนี้ก็ตกแฟนๆละครไปได้เยอะเลยนะคะ เป็นผู้ช่วยพระเอกที่ปากแจ๋วคอยแก้ปัญหาและทำแผนสลับตัวได้แบบแยบยลสุดๆ ทศขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์ที่ส่งมาให้ตอนนี้อ่านแล้วใจฟูสุดๆ และยกเครดิตให้กับพระเอกไมค์ ภัทรเดชที่แนะนำการแสดงและให้ความเอ็นดู จนถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้ถูกใจแฟนๆค่ะ
คือตอนแรกๆก็ถามว่าเกรงไหมก็เกรงอยู่แล้วครับแน่นอนต้องเกรงอยู่แล้วก็พี่ไมค์เขามีความกวนของเขาอยู่แล้วอ่าเขาก็จะชอบเล่นกับน้องๆอยู่แล้วมีก็มีพี่บอสพี่ไมค์เนี่ยครับก็คุยกันมากๆกวนกันไปบ่อยๆชวนกันทำคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยสนิทกันมากขึ้นแล้วก็คุยกันง่ายมากขึ้นครับก็เลยทำให้การทำงานนี้ก็คือสบายขึ้นหลายๆคนก็ชอบครับชอบในการเล่นที่ว่าอ่าต้องห้ามคุณตะวันตลอดคุณตะวันเขาดื้อไง เขาไม่เคยฟังอะไรเลยสักอย่างก็อย่างว่าแหละครับสันต้องคอยช่วยทุกอย่างต้องคอยบอกทุกอย่างแต่ฟังไหม ไม่จ้าไม่ฟังอะไรเลยดื้อมากชื่นใจหายเหนื่อยเลยครับใช่รู้สึกดีมากฝากให้กำลังใจสันด้วยนะครับผมในละครในรอยทรายนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสสองทุ่มสี่สิบครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับผม
เด็กสมดุลด้วยสามเหลี่ยมสมดุลจากสสสวันนี้โต๊ะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ